Audio Jungle.
พี่น้องที่รักทุกท่านเช้าวันใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยจิบกาแฟกับพระวจนะของพระเจ้า จากพระคริสตคัมภีร์ฮีบรูบทสิบเอ็ดข้อหก แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลยเพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์ <coughs> อาเมน หัวข้อสนทนาเช้าวันนี้วันใหม่นี้เราเริ่มต้นด้วยมุ่งสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญา คนมากมายอยากให้พระเจ้าประทานสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ใช่เฉพาะคนมากมายคริสคริสตชนทุกคนก็มีความต้องการเช่นนั้น ใช่ไหมครับพี่น้องเราอยากให้พระเจ้าประทานของประทานสิ่งที่เราต้องการมากมาย แต่ บุคคลเหล่านั้นกลับไม่ได้ทำอะไรเลย ต้องการให้พระเจ้าประทานแต่เรากลับไม่ต้องทำอะไรเลยเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาต้องการความตอบของคำอธิษฐานการตอบของคำอธิษฐานจึงไม่เกิดขึ้น บางคน เลยบางคนเคยได้รับการเผยพระวจนะว่าจะได้รับสัญญาอย่างนี้อย่างนั้นแต่เพราะการไม่ตอบสนอง หรือเมื่อลงมือทำ พระสัญญาของพระเจ้าก็ไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา พระสัญญาจะมาถึงผู้ที่พร้อมที่จะรับเท่านั้น ท่านที่รักในพระเยซูคริสต์นี่คือหลักการในการรับพระสัญญา หลักการในการรับพระสัญญาพี่น้องที่รักประการแรกคนคุณจะต้องพร้อมที่จะลงมือทำตามนั้น นั่นหมายถึงว่าพระเจ้าทำหน้าที่ของพระองค์ท่านทำของท่านเจ้าทำหน้าที่ของเจ้าเราทำของเรา พี่น้องต้องเข้าใจตรรกะนี้ด้วยนะครับประการแรกพระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงชีวิตของเราเราต้องลงมือทำตามในตามสิ่งที่เราควรจะทำเมื่อพระเจ้าตรัสกับประชาชนอิสราเอลว่าบัดนี้เป็นเวลาที่จะเข้าไปครอบครองดินแดนแห่งพระสัญญาแล้วถึงแม้พวกเขาจะรอคอยมานานแต่เมื่อถึงเวลาต้องออกเดินทางทันทีชักช้าไม่ได้ พวกเขาก็เดินทางออกเดินทางจากอียิปต์ในคืนนั้นเพื่อจะเข้าไปสู่แผ่นดินที่อุดมไปด้วยน้ำผึ้งและน้ำนมทันที พี่น้องที่รัก นี่คือการทำหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือทำเมื่อพระเจ้าตรัสเราทำ ส่วนเรื่องอื่นๆพระเจ้าจะทรงกระทำงานของพระองค์เองนั่นคือพระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงในเราประการแรกพี่น้องที่รักเมื่อเราดูในอพยพบทที่สิบสี่ก่อนที่ชาวอิสราเอลจะ เห็นทะเลแดงแหวกออกแล้วพวกเขาเดินบนท้องทะเลแห่งนั้นพวกเขาต้องเดินไปข้างหน้าก่อนถึงแม้ว่าที่ทะเลขวางอยู่ข้างหน้าคำเผยพระวจนะที่พระเจ้าทรงประทานแก่เราไม่สำเร็จจนกว่าเราจะเดินหน้าต่อไป เมื่อเราพบอะไรพระเจ้าตรัสให้เราทำอะไรเช้าวันนี้ขอพี่น้องที่จะเดินหน้าต่อไป พี่น้องมีหน้าที่เดินหน้าและทำหน้าที่ของพี่น้องลงมือทำท่านลงมือทำอะไรก็ตามที่ท่านมีขอพระเจ้าและอยากให้พระสัญญานั้นเป็นจริงในชีวิต แล้วพระเจ้าจะทรงกระทำให้สำเร็จในชีวิตของท่านเพราะนั่นคือพระองค์ทรงทำหน้าที่ของพระเจ้าเราทำของเรานั่นคือการมุ่งสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญาของพระเจ้าและข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าเช้าวันนี้พี่น้องจะมุ่งสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญาของพระเจ้าและพี่น้องก็จะได้รับการตอบสนองตามพระสัญญานั้นถ้าลงมือทำ ขอพระเจ้าอวยพรเราตลอดทั้งวันนี้อาเมน